RBF ต้องกินไก่เอ๊
RBF เราต้องกินกันให้ได้ เฮ้ยเจอแล้วหมี เอ้านอนข้างกันเลย
เย้
สำหรับพี่ๆที่อยากเติมเงิน PUBG มีช่องทางการเติมเงินแล้วนะครับ add ไลน์ไปที่ RICHMAN SHOP มีโปรโมชั่นมากมายเลือกกันเลยครับ ดอนซีทอดีค่ะ แอปเปิลนี่ครับ และเซรัต
ไอ
อยากยิงทีมนี้ครับทีม6อะครับ
อย่ายิงเรานะโอเคป่ะอย่ายิงเรานะเฮ้ย 99 คนแล้ว
อุ้ย 99 ริ้วหนึ่งคน
คนสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคร้ายไป
ใครจะคนสุดท้ายกัน ไป แต่ตอนนี้นะครับใครยิงผมขอให้ท้องเสียนะครับ
เฮ้ย อะไรจะเกี่ยวอะไรกับท้องเสียนะ
ยิงทำได้แต่อย่ายิงพี่แนนนะคะทุกคนพี่ทีลอยไปเซเว่นเลยได้ปะถึงปะ
เออเลยไปเซฟไปเลยได้ไหม
เซเว่นไหนวะโอ้โหเซวันนี่ เซเว่นไหนวะพี่แดน เฮ้ยมามีคนมา
เฮ้ยเบตตี้
เซเว่นนี่ไง
มีมาวะ
โอ้ยใครอะคะ
มีใครมาหนีกันเว้ยหนีกันไปยัดไปยัดเว้ย
พ่อจะไปลงไหน
ไปยัดไปยัดไปยัด
เราอยู่กันทีได้ไม่นานนะเราต้องห้ารถนะคะ
มันไม่ถึงพ่อ มันต้องฟาร์มตรงนี้ก่อน
เราก็ลอย ไม่เอาลอยไปถึง
เราต้องลอยไปเรื่อยๆเราต้องลอยไปเรื่อยๆลอยไปจน
เขายิงนะคะโอ้ยเจจูยิงนะครับเจจูยิงนะครับ
เจะจูยิงนะครับ
เฮ้ยเจ๊จูเอายิงไปยิงคนแล้ว
ปืนพกด้วย
เฮ้ยบอทแอลยิงกันเฮ้ยโหบอทแอล
เอาบอด ไอ้บอด อีหยัง อีหยังว่าแตกครับ
อยากแตกอยากว่าแตก
โอ้ยแล้วจะ
เฮ้ยทามีว่ะมีตี้หนึ่ง
อุ้ยใครอะ
มีหนึ่งตี
ใครอะ
และจังหวะนี้ครับ RBF อะไรดาวไป
เฮ้ยเขาดักเราว่ะ
และตอนนี้
เขาดักเราว่ะ
เอาแล้วนะครับยิงกันเรื่อยๆ
ตอนนี้เราจะตายแล้ว
เฮ้ยเราจะตายแล้วครับ
RBF
เขาได้ปืนแล้วครับ
เกิดมาก็ตายครับ ก็มาตายนะครับไปไหนพี่เกิดวิ่ง
เฮ้ยปืนครับหนีก่อน
ก็ไทก้าครับก็ไทก้าครับก็ไทก้าครับก็ไทก้าก็ไทก้าก็ไทก้า
หนีก่อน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 
หลบหลบยิงไม่โดนหรอกยิงยังไงก็ยิงไม่โดน
โอ้ยติ๊กแจ๊ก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 โอ้ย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 
ติ๊กแซกโอ้ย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 ยิงไม่ทันยิงมาเลยเฮ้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 ยโอ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น น้องใจเย็น พ่อหนุ่มใจเย็น
โอ้ย
ท้องเสียนะครับยิงเหรอ
พ่อหนุ่มใจเย็น
อูซี่ต้องเป็นอย่างนี้ดิ
โอ้พ่อหนุ่มใจร้อนแล้วกันพ่อหนุ่ม
วิธีมีแต่ปืนพกเหรอครับ
มีแต่ปืนพกอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยเราบอกแล้ว
ใจเย็นครับพี่เราคุยกันได้ครับ
ไปไปเล็กเข้ามาดีๆก่อน
เราคุยกันได้ครับใจเย็นครับ
แตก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 
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วหนึ่งตัวไปแล้วหนึ่งตัว
ค่อยพูดกันครับ
ไปแล้วหนึ่งตัว
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
พ่อไปแล้วหนึ่งตัวเอาไข่เจียวอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้
ในห้อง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 
ไหน
ในนี่ในนี่
มาเตะมาเตะมาเจ็บมาเจ็บ สวย
ข้างหลังข้างหลังตัวข้างหลังตัวข้างหลังตัว
ดี
Marked a location.
อุ้ยมาอีกตัวแล้วทำ
Watch out!
ว้าว
เฮ้ยทำช่วยก่อนดิมายิงช่วยก่อน
หนูไม่อยู่แล้ว
พี่เกมเข้ามาพี่เกมเข้ามา
แต่ถ้าไม่
โหเขาดักหนูอยู่
ใจเย็นๆหายอย่าเพิ่งใจเย็นพอมีเลือด
เกมตายแล้ว
ว้า
เอาไงดีถามเอาไงดี
เอ๊ะได้เล่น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 โอ้ย พี่ใจร้อนพี่ใจร้อนนะพวกพี่ดิ โอ้ยเกือบแล้วเราเกือบไม่ได้แล้ว
เกือบเกิดมาตายแล้ว
ให้เล่นแล้วพี่ทีนิดเดียวเอง
เกือบแตก
เดี๋ยวพากต่อดีกว่าจังหวะนี้ใครเอายิงกันแล้วเอายิงกันยังไม่พัก
เดี๋ยวยิงกันแล้วครับยิงกันแล้วครับ
เอ้ยเอ้ยยิงกันไม่พักครับยิงกันไม่พัก
เก็บอะไรตีหนึ่งจังหวะนี้
เอ้ยยิงกันไม่พักครับ
อันนี้ตัวยิงน็อก
แตกไปแล้วครับเอ้ย จาก RBM นะครับไม่มีใครยิงจาก
เอ้ย
RBF นะครับนอกจากเราคนเดียวนะครับ 4คนนะ
เพราะว่า RBF แตกไปแล้วครับ
RPF แตกเกือบหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> RPF ไม่เหลือแล้วครับ
เนี่ยพี่แล้ว
RBF เหลือเรา4 คนครับ
เหลือเราแค่เหลือเลย
RBF ก็โหดจัดครับแตกไปหมดแล้วครับ
แจกเดียวแล้วครับ RPF เราแจกเน้นแจก
พี่ แล้วว่าใช้ได้เนี่ย
เขาไม่ได้เน้นยิงครับเขาเน้นแจกคุณก็รู้
พี่ ใจเย็น
ใครสไนสตรีมขอให้ท้องผูกท้องเสียนะคะ
ไม่มีปืนอ่ะ
โลกเป็นคนหนึ่งดาว
ปัง
เนี่ย แตกแล้ว ฮ่าฮ่า เฮ้ยชื่อเหมือน FC หนูเลย
มาอีกแล้ว
มีคนมาอีกแล้วท
เราแตกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีเอาดี
พี่แดนจะแตก
ำ
เฮ้ย
พี่แดน
แต่ไม่ได้ก่อนโอ้ยไม่พักไม่ให้ผ่อนเลย
ไปพักไม่ได้กินข้าวอะไรเลย เฮ้ยตะเต็บด็อกตะเต็บด็อก
เอ้ ยไงล่ะไงล่ะ
เอาเป็นไงอะครับตีผมดีพีอันดับหนึ่งครับตอนหนึ่งครับผมบอกเลย
เจ็บไปสิครับเจ็บไปสิครับ เจ็บไปสิครับ
เจ็บไปดิครับพี่นัทเจ็บไปดิครับ อันแน่บดเอว ยิงหนูได้
มันบักก็ทำเห็นปะมันบักทำเห็นปะ
นี่
เขาอยู่ขวาด้วยนะเขาไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้น
คุณ นี่คุณไปยิงคนอื่นกันดีกว่าไหม มายิงพวกเองทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลยเนี่ย
เออ
ไปยิงคนอื่นไป
แสดงว่ายังเหลือ RBF อยู่บดเอวไอ้กูไอ้กูพีแตก
เอ องูพิษแตก
สุดยอด
พิษแตก
เฮ้ยสเต็ปด็อกโดนนั้นหนึ่งสเต็ปด็อกโดนนั้นหนึ่งเฮ้ยสเต็ปด็อก
ไอมี่แพนด้าไอมี่แพนด้า
เฮ้ยอันนี้ ไอหมีเบนด้า ไอหมีเบนด้า
บ้านผมอยู่มีตัวพี่
เขาแอบสไน stream เราแน่เลยเนี่ยโอ้โห
นายหนึ่งไปตู้หายเลย
ท้องผูกเลยเป็นไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ท้องผูกเลย
ไปฝึกมาใหม่แล้วน้องๆ
ไปฝึกมาใหม่นะน้องๆฝึกมาใหม่นะนอน
เก็บมาเร็ว
เกม
เก็บ
เฮ้ยกระสุน500นัดทิ้งซะหน่อย420
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกระต่ายกระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กกระต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 
ถามมาถาม
ใช่ใช่นี่แหละน่าจะนี่แหละ
Pro Player Game
วงเวิงไม่จะเข้า
400 เมตรจังหวะนี้ เฮ้ยเหรอคน
ไหน
เอ้าแตกเลย เฮ้ยรอดไป
ใจหมด
ไม่คิดว่าจะตาย พี่เกยังไม่มา
เอ้าพี่เกนั่นไง
สเต็ปด็อกสเต็ปด็อก
นั่นไง ไอ
สเต็ปด็อก
ตัวแสบ
ไอตัวแสบสเต็ปด็อก
เออคนอย่างนี้วะ
หนูต้องยิงรถเขาเหรอ
เลยว่าสไน
เออทนายจะตีชัดเจนเลยนะพี่แนนนะทำไมคนอย่างนี้เนี่ย
เออ
เออ ใส่โอ้ใส่ไม่ดียิงพี่เกมได้ไง
อะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามอบเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับ
กระถาปะล่ะ
เฮ้ยพี่เอาเขายิงแตกเลย
อ้าวรถสะบัดพัดเสียเกียร์หลุด
เกียร์สับเกียร์มั่ว เฮ้ยเขายังรอดเขายังรอดอยู่ เขาต้องยิงยิงจะระเบิด
นี่เขาห้อยพระอะไรมาเนี่ย
เขาท่องนะโมอยู่หรือเปล่า
มาเข้าวงเข้าวงวงมาแล้ว
เขาจะบอกว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เกม
แน่แน่พี่แนนต้องมาแล้ว เอา ก็เหลือพี่นัทคนเดียวแล้วสินะ เราก็สบาย
ไปหาโพ
อีก1 นาที
เราไป
อีกแค่1 นาทีเอง
หา position ก่อน
ไปหาสเต็ปไปหาสเต็ปด็อกก็ใช่ไหมวะพี่
พี่แนนจองหัวเต็มด็อกนะคะ
หนูจองขาสเต็ปด็อก
ได้
พ่อจองอะไรอ่ะพ่อจอง
โอ้ยแล้ว
โอ้ทางมันเหลือเยอะอยู่คนเยอะเลยเนี่ย
ตอนนี้อะพี่
หนูจองอ่ะสเต็ปด็อกแตก
อ้าวสมน้ำหน้าว้ายหนีไปแตก
ไม่ได้เจอเลย สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ สมน้ำหน้าไปสิครับพี่ เฮ้ยนี่ไงวันนี้ เนี่ยแหละตัวที่ยิงพี่นัทหนูบอกเลย นี่ไงไหนใช่ตัวที่ยิงพี่นัท ตัวที่ยิงพี่นัท
เออ
ตัวที่ยิงพี่นัทเย่เก็บคิวเฉย เฮ้ยดูยิง RBF เฮ้ยดูยิง RBF ไป2 คน
เฮ้ยยิงพี่เฟรนได้ไงอะทาม
พ่อก็ยิง RBF
โอ้
ยิงพี่เฟรนได้ไงอะโหทาม
พี่เฟน
พี่เฟรนนะ
พี่เฟรนไม่ส่งดาว
ยิงพี่เฟรนหรือพี่เฟรนไม่ส่งดาวจะทาม โอ้โหยิงพี่เฟรนได้ไงวะเนี่ย
พี่เฟรนเขาก็โกดแล้วนะ
เออพี่เฟรนเขาแบบบอกว่าไม่ส่งดาวใช่ไหม
ไหนดูยิงให้ดูมาให้พี่แนนบ้างสิ
พี่เฟรนรวยเนี่ยพี่เฟรนรวยเนี่ยทาม รวย
เนี่ยเขาอยู่ตรงที่ปลาสมุกน่ะ
ของฟู
เอ้าอีก2 คน แล้วอีก2 คนหายไปไหน โอ้หายไปไหน
เหลือเยอะมากอ่ะคนเหลือเยอะมาก
เออคนเหลือเยอะโอ้โหแล้ววงดูก็หนีแล้วอีกแล้วดิ
วงไม่เคยอยู่ข้างเราเลย
เฮ้ย
แต่หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้พักเลยขอพักสักนิดหน่อยก็ไม่ได้อ่ะ วงก็เล็กพี่แดงก็จะนิด โอ้ยพี่แดง พี่แดงสู้เขา
เออ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์
กดไลค์อะไรเงี้ย
ขอโทษครับพี่เฟย์ได้ยิงครับขอโทษเลยครับ
ขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่เฟย์ขอโทษเลยครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ
ทำขับรถมาขับรถมา
โอ้ยยืนแอบอยู่นี่นิ่งมาก
ไปแล้วบ๊ายบาย
พี่แดนช่วยได้ไหมน่ะ
พี่เขายืนแอบอยู่
พี่แดนช่วยไม่ได้พี่แดนวงมาแล้ว
พ่อมึงมา
พี่เกมหลุดพี่นัทพี่ไปยิงเกมงั้นได้ยังไง
นิสัยไม่ดี
ไม่กระสุนหมดเฉยแหละพี่แนนอ๋อไม่งั้นพี่แนนตายใช่ไหม RBF ต้องกินไก่
เหลือสองคนฮามอยู่ไหนไม่รู้
เย้
RBF เลยต้องกินกันให้ได้
ทามเขานอนอยู่หรือเปล่าทามระวังเลย
เราจะอยู่หินล่างป่ะถาม
หนูขอตรงนี้สักหน่อยนะ แอบตรงนี้
สเต็ปด็อกอ่ะโธ่
นิสัยไม่ดีเฮ้ยเจอแล้วหมี เอ้านอนข้างกันเลย
เย้ ไอ้กิ๊กเฉย
นอนข้างตัวกันเลย11 คิว
สุดยอดเลย
So what you trying to do to me? It's like we can't stop, we're enemies, but we get along when I'm inside you. You're like a drug that's killing me. I cut you out entirely.